กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์มีนโยบายในการผลิตพัฒนาและเผยแพร่สื่อที่มีคุณภาพ ส่งเสริมการเรียนรู้และพฤติกรรมที่ดีของเด็กและเยาวชนค่ะ ซึ่งได้ร่วมกับสมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์ดำเนินการผลิตละครสะท้อนความเป็นท้องถิ่นชุด Hello Thailand ซึ่งเป็นผลผลิตจากกระบวนการพัฒนาศักยภาพของนักเขียนบทละครโทรทัศน์หน้าใหม่ จากแต่ละภูมิภาคค่ะนำมาพัฒนาจนได้เป็นบทละครที่มีอัตลักษณ์ความเป็นท้องถิ่นจำนวน 5 เรื่อง 5 ภูมิภาค ล่าสุดได้เปิดตัวละครโทรทัศน์ที่สะท้อนความเป็นท้องถิ่นชุด Hello Thailand ปีที่ 2 จำนวน 2 เรื่อง 2 ภูมิภาคค่ะ ได้แก่อมรพิมาน ภาคกลางและตะวันตกค่ะ และออนแอร์หรรษาบ้านนาโฮแซวภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นการเล่าเรื่องในมิติที่มีกรอบแนวความคิดสร้างสรรค์ เน้นการผลิตละครโทรทัศน์ที่มีคุณภาพเป็นประโยชน์ สามารถเข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มทุกวัยค่ะ และสร้างการมีส่วนร่วมจากภาคีเครือข่ายในพื้นที่ โดยมีนายเทินพันธ์แพนสมบัติผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมและพัฒนาสื่อสำหรับประชาชน และนายคทาหัตถ์นายกสมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์พร้อมเหล่านักแสดงเข้าร่วมงานค่ะ
ครับ ฮัลโหลไทยแลนด์ปี 2 ครับ เป็นการทำงานร่วมกันของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับ กับทางสมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์ เราอยากได้นักเขียนบทหน้าใหม่นะครับ จากทุกๆภูมิภาค เราอยากเห็นเรื่องเล่าของชุมชนท้องถิ่นที่เป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นจริง ๆ แล้วเราอยากเห็นผลงานจากคนในท้องถิ่น เป็นผลงานที่เป็นละครหน้าใหม่ เป็นละครเรื่องใหม่ แล้วก็เป็นละครที่สามารถนำมาเผยแพร่ออกอากาศได้จริงนะครับ ที่ จึงเป็นที่มาของการทำโปรเจกต์นี้นะครับ แล้วก็เป็นการทำงานร่วมกันกับ คนในท้องถิ่น เป็นการทำงานร่วมกันกับนักแสดงที่เราอยากเปิดโอกาสให้ได้เข้ามาดำเนินการเขาเรียกว่าถ่ายทอดเรื่องราวจากอัตลักษณ์ท้องถิ่นจริงๆ ในแต่ละภูมิภาค เราทำปีแรกไปแล้วนะครับ 3 เรื่อง เพรีสะบัดชัย ใต้สมุทรสุดปลายฟ้านะครับ แล้วก็พัทยาซอยสุดท้าย ปีนี้เป็น ฮัลโหลไทยแลนด์ปี 2 มี 2 เรื่องนะครับจากภาคอีสานคือออนแอร์หรรษาบ้านนาโฮแซวนะครับ และก็ตัวแทนจากภาคกลางอมรพิมานนะครับ ซึ่งทั้ง 2 เรื่องเข้มข้น ในเชิงของ comedy นะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีบทที่เขาเรียกเสียดสี หรืออาจจะมีนัยยะทางความหมายในการเล่าเรื่องอยู่ ชวนติดตามทั้ง 2 เรื่องนะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ คอยติดตามละคร 2 เรื่องนี้นะครับ
สำหรับภาคกลางภาคกลางก็จะเล่าย้อนกลับไปช่วงยุคโควิด นะว่าเรื่องราวความบิดเบี้ยวของคนของอะไรคือความวุ่นวายของช่วงยุคโควิดนะครับ ก็จะเห็นครับว่าอมรพิมานบางครั้งก็อาจจะไม่ใช่สวรรค์แต่มันอยู่ที่คนสร้างให้มันเป็นสวรรค์นะครับ ส่วนออนแอร์หรรษาบ้านนาโฮแซวก็พูดถึงความเชื่อท้องถิ่นเรื่องปอบเรื่องการเป็นดีเจวิทยุชุมชนครับคือจะเห็นความสนุกของวิถีชุมชนวิถีชาวบ้านจริงๆอะครับ
บ้านนาโฮแซวเราได้เรื่องมาจากน้องที่เป็นนักเขียนในพื้นที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับอาชีพดีเจท้องถิ่นของเขา แล้วก็ผูกเอาเรื่องของดีเจมาผูกเรื่องกับปอบในพื้นที่ ซึ่งก็เป็นเรื่องปอบในพื้นที่ของเขาจริงๆครับผมเพราะฉะนั้นมันสะท้อนในสิ่งความเชื่อ สะท้อนความสนุก สะท้อนปมปัญหาในพื้นที่ออกมาได้อย่างตรงมากครับ
หมู่บ้านจัดสรรเพราะว่าถ้าเราพูดถึงกรุงเทพก็คือหมู่บ้านจัดสรร ในหมู่บ้านจัดสรรมีเรื่องราวที่ซับซ้อนมีเรื่องราวที่เป็นปัญหาร่วมกันไม่ว่าจะหมู่บ้านไหนก็ตามในกรุงเทพมหานครครับ
เราพยายามเขาเรียกว่ามีกระบวนการในการถ่ายทำการผลิตละครของ Hello Thailand ครับเราอยากให้เกิดความเขาเรียกว่ามีส่วนร่วมกับ ชุมชนในท้องถิ่นด้วยเรามีการ cast นักแสดงเขาเรียกหน้าใหม่บางส่วนนะครับมาทำงานกับนักแสดงที่เป็นมืออาชีพซึ่ง character ของนักแสดงที่เราคัดเลือกมาเนี่ยจากทีมงานของสมาคมนักเขียนบทหรือผู้เขียนบทเองนะครับแล้วก็กองทุนเองทำงานร่วมกันในการที่จะเลือกนักแสดงที่เหมาะสมกับ character ของบทจริงๆงั้นก็จะมีนักแสดงหน้าใหม่ในละครเรื่องนี้อยู่หลายส่วนนะครับ
ครับสวัสดีครับผมบอมนะครับผมก็รับบทเป็นทศพลครับในเรื่องออนแอร์หรรษาบ้านนาโฮแซว
ครับสวัสดีครับก้องธเนศคนเพียรนะครับในเรื่องก็รับบทเป็นลูกของหมอผีครับในเรื่องของออนแอร์หรรษาบ้านนาโฮแซวครับ
สวัสดีค่ะชื่อน้องอามี่นะคะรับบทเป็นเอมมี่ค่ะออนแอร์หรรษาบ้านนาโฮแซวค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อดันเท่ครับผมเล่นเป็นไพโรจน์เรื่องอมรพิมานครับ
สวัสดีครับ นักสืบฐานสกุลหานวิเศษครับรับบทเป็นนพดลในเรื่องอมรพิมานครับ
ยาค่ะจัญญาธนาสว่างคุณค่ะ เป็นนักแสดงในเรื่องอมรพิมานค่ะนักแสดงหน้าเก่าค่ะ
อันนี้เก่ากว่ายาค่ะสิริยานรุนาถค่ะ แสดงเรื่องอมรพิมานค่ะ
เรื่องที่เรานำมาเล่าในละครทั้งสองเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่มาจากประสบการณ์ชีวิต ประสบการณ์จริงๆของเจ้าของบทประพันธ์นะครับในท้องถิ่นจากภาคอีสานเองจากในภาคกลาง เป็นประสบการณ์ที่เขาเรียกว่ามีวัตถุดิบในการมาเล่ามาถ่ายทอด ผมว่าเป็นมิติใหม่ในการพัฒนาเนื้อหาที่มาจากต้นเรื่องหรือ story ในการเล่าเรื่องที่มาจากตัวบุคคลจริงๆที่มีประสบการณ์จริงนะครับดังนั้นเมื่อผ่านกระบวนการในการที่ทำงานร่วมกันกับมืออาชีพ โดยนักเขียนบทมืออาชีพแล้วทำงานร่วมกันกับผู้กำกับมืออาชีพแล้วและทำงานร่วมกันกับนักแสดงมืออาชีพแล้วนะครับ ภาพรวมทั้งหมดในการที่ออกมาเนี่ยถือว่าเป็นแนวทางในการทำละครที่ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกมิติหนึ่งหรือเป็นต้นแบบหนึ่งที่ ชวนติดตามได้แน่นอนนะครับในเรื่องของเนื้อหากระบวนการและแม้แต่เขาเรียกว่าแง่คิดหรือมุมมองที่จะเห็นความเป็นอัตลักษณ์ของละครเรื่องนี้นะครับ
จุดที่น่าสนใจสำหรับ2เรื่องแล้วรวมถึงโปรเจกต์ของ HelloThailand ทั้งหมดก็คือว่าเมื่อคนท้องถิ่นเล่าเรื่องของตัวเอง ผ่าน ละคร มันน่าสนใจมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เขาประสบเป็นเรื่องที่ไม่มีเสกสรรปั้นแต่งคือเรื่องที่เขาเจอขึ้นมากับตัวเองและมาทำงานร่วมกับนักเขียนบทมืออาชีพเป็นการเล่าเรื่องอย่างมืออาชีพและมีการนำเสนอเป็นละครผ่านผู้กำกับมืออาชีพเพราะฉะนั้นมันจะเป็น ภาพที่ผมว่ามันเป็นภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นน่ะใน ละครไทยในปัจจุบันนี้น่าติดตามชมครับ
ฮัลโหลไทยแลนด์นะครับซีซั่น1ที่เรามีไปแล้ว3เรื่องนะครับตอนนี้ยังสามารถกลับไปดูได้อยู่ใน ช่องทางของไทย PBS นะครับ แล้วก็อีก 2 เรื่องในครั้งนี้นะครับออนแอร์หรรษาบ้านนาโฮแซวก็เตรียมพร้อมอยู่แล้วในการที่จะออกอากาศทางไทย PBS นะครับส่วนอมรพิมานก็เดี๋ยวจะ ตามไปติดๆในเร็วๆนี้นะครับก็อยากเชิญชวนนะครับที่มาที่ไปของละครเรื่องนี้มีวัตถุดิบมีมูลค่าในเชิงของกระบวนการความคิดสร้างสรรค์ และเนื้อหาของทั้งสองเรื่องก็สนุกไม่แพ้กันเลยนะครับเมื่อเทียบกับซีซั่นที่2และซีซั่นที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอยากเชิญชวนนะครับคุณค่าของละครเรื่องนี้ไม่ได้ดูแค่เขาเรียกความสนุกอย่างเดียวแต่แฝงด้วยนัยยะหรือความหมาย แล้วทีมงานนักแสดงหรือคนที่ร่วมงานทุกคนรวมทั้งนักเขียนบท เขาเรียกว่าทุ่มเทจริงๆกับการที่ได้มิติใหม่ของการมีเรื่องมาเล่าในแวดวงของละครโทรทัศน์ครับ